สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิว รถร็อกกี้แต่งหล่อแต่งสวยนะครับ เอาขากระจกมาส่งให้นะครับ โอ้ยกกันชนด้วย หล่อจริงๆครับคันนี้ โอ้วางกันชนแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับ
นี่ครับ เราก็เอาขากระจกมาส่งครับ เป็นขาตัวนี้ขายื่น นะครับ เออ
ใส่รถคันไหน ใส่รถน้า
คันนี้นี่เองครับที่กันชนยกได้ โอ้โหสุดยอดมาก จะใช้เป็นตัวลมครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันครับวันนี้ แคปก็เป็นแคปเลดแล้วนะฮะ เป็นแนวแบบใสๆวัยรุ่นชอบ ฝาครอบก็ใหม่ครับ โกสะเทือนทุ่ง กระฝุ่นหลังเป็นหน้าเต็ม อ้าว มิชลินหายตัวหนึ่ง มิชลินคง ไปไหนแล้วไม่รู้ เหลืออยู่แค่สามตัวจากสี่ตัว ท่อใส่เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว เป็นเหล็กหรือเป็นเลดนี่ก็ไม่รู้ <laughs> อีสานใต้ดั้มแต่งครับผม นอนนอนไป ดูที่ยึดขากระจกอย่างแจ่ม คิดทำได้ไงเนี่ย ตัวนี้เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเลสที่พับมาแล้วก็มาตัด ให้เป็นรูปทรง โอ้ก็สวยไปอีกแบบครับ แต่แค่ยังไม่ได้เก็บงานครับ ขัดอีกหน่อย อีกนิดหน่อยก็โอเคเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นลายเกล็ดปลาครับ ไอ ครอบปัดฝน สติกเกอร์เบาๆมิดเมืองแปะเช็คเอวล้นทุ่งสิงรถบรรทุกโอ้โห
เราเหมือนเดิม
สมาคมร่วมพล รวมพล
ตู้เหมือนเดิมอยู่หมดเลย
เต็มเลย
โอ้ก็ขายหมดเลยขายบนตู้อะไรแต่พวก power อะไรเนี่ย
ไฟหมวกตัวนี้
ต่างๆขายเลย ยังไม่เก็บเลยเนี่ยขาเนี่ยเพิ่งทำ ยังไม่ ใส่น็อตล็อก ใช้เลย ใส่ไฟได้บอก ยังยัง ยังไม่ได้ปัดเลยดูอ่ะเราเชื่อมอยู่ ดูตลอด
กรอบป้ายทะเบียน
เอาไปรู้เลยเดี๋ยวรู้พูดเอง จะแค่หน่อย
โอ้คันนี้เท่เหมือนกัน เป็นหมวกหน้าจั่วขายุ่นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เทดินครับ โอ้ แดดร้อนมาก อืม โอ้ยรอรอครับ พี่อันพี่อันยกนิ้วหน่อย เอาสิครับหนึ่งสองแชะ แชะโอ้โหแฉะหมดเลย
ลืดลืด ลืดลืด
อยู่ที่เทดินจอ
ถ่ายคลิปเสร็จยัง ครบสิบยัง
ยัง
ถ่ายครบสิบยัง ตอนนี้ครบสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา
โอ้ย แดด
ถ่าย
แดดแดดร้อนมาก เดี๋ยวจะพาดูรถไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมาอีกคันแล้ว โอ้ยแปรดังมากแปรดังมากคันนี้ เฮ้ย เดก้าครับเดก้า กันชนหายไปไหนเนี่ย อุ้ยสาวขับรถแรงจัง อืมดูครับเป็นขายุ่น ยางแจมเลย โหยแบกนะเนี่ย ที่เทดินก็นืดๆนืดๆหน่อยนะฮะ โอ้โหนี่ครับ ถ่ายลง YouTube ครับผม ครับ โอ้โอ้โอ้ มาเลยมาเลย ครับ แบก ก็เยอะพอสมควรครับโอ้ยคันนี้มาจากสงวนศักดิ์ด้วย ดูครับ อย่างเยอะเลยดินหนึ่งกอง ไปแล้ว หมวกจะเป็นแบบสีนะ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะพาดูเรื่อยๆว่าจะมีคันไหนมาต่ออีกนะฮะ มาอีกคันครับตอนนี้ คันนี้ก็เป็นเดก้าเช่นกันครับเป็นขายุ่นแล้วแล้วก็มีลำโพงข้างบนครับ อาจจะคุ้นๆกันดีครับ วารีศิลป์ โอ้ยมาแล้ว ที่นี่โอ้โหขาหมวก ยุ่นกันทั้งหมดเลย คันนี้กระบะใหญ่มาก กระบะยาว โอ้ย ตัวนี้ก็เพิ่งเทได้แค่ไม่กี่เที่ยวครับ แต่ก็ โอเคครับตรงนี้นั่งแล้วก็สาวมาเยอะมาก ผ่านมาเยอะแล้ว <laughs> อยู่กับมิวหำน้อยก็ไม่มีอะไรมากครับ ต้องมีสาวๆเท่านั้น <coughs> คันนี้น่าจะยกข้างหน้าหน่อยนะข้างหน้าต่ำมากเลย ครับลองดูดีๆครับ ล้อนี่เกือบ เข้าไปในซุ้ม <laughs> บังโคลนแล้ว เออ อ้าวสาวไปแล้ว อุ้ยสาวเยอะดีมาก <laughs> นะครับ ยางแจมครับผม อืม เรียบง่ายๆ ของเด็ดเมืองบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บุรีรัมย์ มีแต่รถเด็ดๆเลย ทั้งเด็ดทั้งเผ็ดแล้วก็ร้อน รถไถก็ ไม่กี่แรงหรอกครับ แต่ คนนี่แรงมาก <laughs> เขาเรียกว่าคนตีนผีนะครับผม เออ ตรงนี้ไม่รู้จะเทขนาดไหน ถมหมดเลยหรือเปล่า เสียนเขาอยู่ฝั่งนู้นครับ เดินเครเครอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยร้อนมากตอนนี้ วันนี้เราก็เอาขากระจกให้เสี่ยอิงครับ มาเอาขากระจกให้เสี่ยอิงแล้วก็ พาเดินดูรถหล่อๆนะฮะ ที่เอามาเอาดินมาเท พาเดินดูเดินชมเรื่อยๆกันไป ชอบคันไหนบอกต่อกันได้ครับ เนี่ย โอ้ยลุงมีแตรบ้านโป่งด้วย <laughs> นี่ครับ มีแตรสามชาติคันนี้ เอออันนี้ถ่ายลง YouTube หน่อยนะครับผม เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะ นี่ครับ แตรสูตรพิเศษงานไทยครับ ปี๊ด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 เอออย่างแจมอย่างแจม แดดร้อนๆงี้ต้องไอติมครับ นี่ครับ คุณลุงมาถึงที่เลย กับบิ๊กไบค์ครับ บิ๊กไบค์ โอ้แดดร้อนมาก ไม่ค่อยอยากจะเดินไปตรงไหนเลย คันนี้เหมือนจะ อีกไม่นานเดี๋ยวจะได้รอดูรอชมกันต่อไปนะ จะเห็นไฟในตอนคืนกันแน่ สักต้องมีสักงานหนึ่งครับผม ดูจอ คุณลุงเขาก็จะไปแล้วครับผม อ๋ออย่างเท่เลย ไอศครีมซิ่งครับผม โอ้ย ตอนนี้ก็พบพบปะสัมมนากันอยู่ เสร็จจากนี้เราก็ไปใส่หมวกต่อครับ เต็มหลังรถเลย โอ้ยแดดร้อนๆแดดร้อนๆ ช่วงนี้ก็จะถึงสงกรานต์นะครับผม แดดร้อนมาก กลางวันร้อน ตอนเย็นฝนตก โอ้ ว่าไงเซอร์ ครับ คันนี้จะเป็นร็อกกี้ อืม หมวกแบบ สามครับ สามเต็ม ถอนเกียร์ ถอนเกียร์ แดดร้อนมากครับ มีที่ไหนร้อนกว่านี้อีกไหม <laughs> ครับผมก่อนไปเราก็จะพาเดินดูอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อ ดูแล้วก็เพื่อจะได้จำได้ <laughs> ครับผม ดูทีเดียวเดี๋ยวลืม ไม่จอไม่จอ
จำได้ครับแต่คันอื่นจำไม่ได้รถเยอะเกิน
ตอนนี้จำง่ายอยู่
คันนี้จำง่ายครับ กันชนขึ้นลงขึ้นลง เดี๋ยวให้ลูกน้องพากต่อ
ครับเดี๋ยวมาชมรถร็อกกี้แต่งสวยแต่งหล่อ โอ้ นี่ครับก็จะเป็นแบบงานไทยแต่แต่งได้สวยมากครับรถเสี่ยอิง รถหล่อเมืองบุรีรัมย์ครับ เพิ่งทำกล่องไฟเป็นขายันกระจกเพิ่งเสร็จครับแต่ยังไม่ได้ขัดครับแต่ก็สวยครับ เหลือใส่ไฟ ครับเดี๋ยวจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะพาชมคลิปตอนต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ